อยากล้างอยากหน้า
อยากล่าง นี่ครับเมื่อกี้เราอยากหน้าอยู่ปนี้ใช่ไหม เราลองดูเราล่างกินนะ นี่ครับ ดึงนะครับ นิดเดียวครับอยากหน้าเลยอยากหน้า
อยากล้างเลย
อยากล่างกิน นี่เราอยากหน้าขึ้นมาใช่ไหมมันจะขึ้นมาหน้าประมาณ
นิ้ว
ตอนเล็กประมาณ1 นิ้วใช่ไหมนี่ประมาณนิ้วครึ่งเลย ลองไหนขึ้นมาครึ่งนิ้ว ปึ๊บ ประมาณนิ้วครึ่ง ขึ้นมาปุ๊บไหม
เอา
ดึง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  หนึ่งสองสาม
ไปอยู่เลยบัง มัน ซ้ายเดียวเดี๋ยวเนาะ มันบ้าลมเลยไงเดี๋ยว
ได้เลยแม่น คิดเดียวหรอก ตัวนี้อย่างโสดนะครับตัวนี้อย่างโสดใครนี้ก็น่าสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลย เอกลันลันมันนี้เลยครับเพื่อนๆ
อีกดังดีนะตัวนี้
เอกได้จริงนะ ไม่ได้ตัวต่อไปกล้องอย่างเอ็ม กล้องอย่างเอ็มมาเดี๋ยวกล้องอย่างเอ็มเนี่ยพวกนักแก้วเพื่อน <laughs> ตัวนี้